วิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิง
ตอนที่ 36 ตัวก่อกวน ทราบหรือไม่ว่าการไขคดีมีขั้นตอนยังไง สวีชีอันเริ่มต้นจากสิ่งที่ตนเองชำนาญ ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ รวบรวมเบาะแส ตั้งสมมติฐาน พิสูจน์อย่างรอบคอบ คลี่คลายปริศนาไปทีละจุด จนกระทั่งค้นพบความจริงของคดี แสงเทียนวูบวาบสะท้อนสีหน้างงงวยของสวีผิงจือ สวีซินเหนียนขมวดคิ้วครุ่นคิด สวีชีอันกล่าวอย่างคล่องแคล่วต่อไปว่า สิ่งที่พวกเราต้องขบคิดไม่ใช่ว่าจะเล่นงานโจลี่ยังไง แต่เป็นการจับตาดูโจลี่ รวบรวมข้อมูล นำเข้ามาประมวลเข้าด้วยกัน จากนั้นจึงเริ่มวางแผน วิเคราะห์ขั้นตอนอย่างรอบคอบ เพื่อดูความเป็นไปได้ของแผนการ บอกกล่าวอย่างชัดเจน หลักการครบถ้วน สวีซินเหนียนไม่มีสิ่งใดจะกล่าว ยอมรับในใจว่าสิ่งที่พี่ใหญ่กล่าวมานั้นถูกต้อง ที่แท้หนิงเอียนก็เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดพึ่งพาได้ สวีผิงจือรู้สึกปลาบปลื้ม ที่ผ่านมาเขายังกังวลว่าหลานชายมีนิสัยเถรตรงดื้อรั้น วันหน้าอาจจะต้องเสียเปรียบ แต่เห็นทั้งสองคนไม่มีข้อโต้แย้ง สวีชีอันจึงกล่าวต่อว่า ฉือจิ้ว เจ้าเป็นจีเหริน ลองหาทางใกล้ชิดกับเหล่าบัณฑิตเพื่อหาข่าวจากวงการขุนนาง รวบรวมข้อมูลของโจลี่ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ก็อย่าให้ตกหล่น ท่านอารอง จวนสกุลโจอยู่ในตัวเมือง หน่วยองครักษ์ดาบรับผิดชอบลาดตระเวนยามวิกาล ท่านรับผิดชอบสังเกตความเคลื่อนไหวจวนสกุลโจ อย่าได้ทำด้วยตนเอง หาคนที่ท่านไว้วางใจได้คอยจับตาแทน ในแต่ละวันโจลี่ไปยังสถานที่ใด กระทำสิ่งใด พบเจอผู้ใด ข้าล้วนต้องการทราบ สองบิดาบุตรพยักหน้า จู่ๆก็นึกบางอย่างได้ จึงจับจ้องไปยังสวีชีอัน แล้วเจ้าเล่า สวีชีอันยิ้มอย่างมีเลศนัย ข้าจะวางทางถอยไว้ให้จวนสกุลสวี ฉือจิ้วไว้ค่อยหารือรายละเอียดในภายหลัง ข้ายังต้องการสอบถามเรื่องราวบางอย่างจากเจ้า คืนนี้ข้าจะพักที่ห้องของเจ้า ติ๋ง ติ๋ง เสียงน้ำรั่วหยดลงในห้องที่เงียบสงัด พี่ใหญ่ หลับหรือยัง ยัง อ้อ พี่ใหญ่ หลับหรือยัง ยัง อ้อ พี่ใหญ่ ท่านทิ่มถูกฆ่าแล้ว สวีชีอันสะดุ้งเฮือก จากนั้นได้ยินสวีซินเหนียนกล่าวว่า ดึงศอกของเจ้ากลับไป อ้อ อ้อ ตามมาด้วยความเงียบ ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของกันและกัน สวีชีอันพลันเอ่ยถามขึ้น ว่า เจ้านอนไม่หลับหรือ สวีซินเหนียนรับคำดังอืม กล่าวว่า ไม่คุ้นเคยสักเท่าใด ข้าก็เช่นกัน สวีชีอันกล่าวอย่างทอดถอนว่า พวกเราไม่ได้นอนร่วมเตียงกันมานานเท่าใดแล้ว สวีซินเหนียนครุ่นคิดครู่หนึ่ง ตอบว่า หลังจากอายุ10 ปี ตั้งแต่ท่านฝึกยุทธ ค่าใช้จ่ายปีละ100 ตำลึง ความสัมพันธ์กับท่านแม่ก็เริ่มแย่ลง พวกเราจึงห่างเหินไปด้วย ข้ายังนึกว่าเจ้าจะกล่าวอย่างยโสว่า พวกเราไม่เคยนอนร่วมเตียงกันมาก่อนซะอีก ยามนี้พวกเรายังสามารถนอนด้วยกัน แต่กับน้องหลิงเยี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ในสมองปรากฏภาพความทรงจำในวัยเยาว์ของเจ้าของร่าง สวีชีอันจึงกล่าวอย่างทอดถอนว่า อันที่จริงไม่อาจโทษท่านอาหญิง หน่วยองครักษ์ดาบไม่ได้มีผลประโยชน์ใดให้ฉกฉวยมากนัก ท่านอารองทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงาน เบี้ยหวัดแต่ละปีเพียง200 กว่าตำลึง ครึ่งหนึ่งหมดไปเพื่อเลี้ยงดูข้า อีกครึ่งหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายของพวกเจ้า ย่อมเป็นเรื่องยากที่ท่านอาหญิงจะไม่ตัดพ้อ สวีซินเหนียนกลับเปลี่ยนหัวข้อสนทนากล่าวว่า วิกฤตครั้งนี้หากผ่านไปไม่ได้ สกุลสวีคงจบสิ้นอย่างแท้จริง หากล้มรองเจ้ากรมโจวไม่ได้ หลังจบการตรวจสอบขุนนาง ก็คือเวลาที่สกุลสวีจะประสบเภทภัยแล้ว ข้าจัดเตรียมทางถอยไว้ หลังจากตรวจสอบขุนนางแล้ว อย่างมาก พวกเราก็อพยพออกจากเมืองหลวง ข้ากับท่านอารองมีฝีมือติดตัว ไปอยู่ที่ใดก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเอาชีวิตรอด สีชีอันกล่าวต่ออย่างเสียดายว่า เสียดายแต่น้องรอง พากเพียรท่องตำรามา10 ปี จึงสามารถสอบเป็นจีเหริน สีซินเหนียนส่งเสียงดังเฮ้อ กล่าวว่า ลาภยศสรรเสริญเป็นเพียงหมอกควันผ่านตา ข้าเป็นบัณฑิต ศึกษาคัมภีร์ของปราชญ์เมธี ฝึกฝนในวิถีของนักปราชญ์ ไหนเลยสนใจลาภยศเหล่านี้ สีชีอันกล่าวอย่างชื่นชมว่า หากฟ้าไม่ให้กำเนิดข้าสีซินเหนียน ต้าเฟิงจะมืดมนอันธการไปชั่วนิรันดร์ เรือน้อยแห่งมิตรภาพพลันล่มลง สีซินเหนียนหายใจกระชั้นถี่ พลิกตัวม้วนผ้าห่ม แสร้งหลับไม่กล่าววาจาอีก ฉือจิ้ว เจ้าแบ่งผ้าห่มให้ข้าบ้าง อากาศเหน็บหนาวเช่นนี้ ต่อให้พี่ใหญ่อยู่ในระดับฝึกกายธาตุ ยังคงยากทนทานรับได้ สีซินเหนียนม้วนตัวกระชับผ้าห่มไม่สนใจเขา ทราบหรือไม่ว่าการไขคดีมีขั้นตอนยังไง สีชีอันเริ่มต้นจากสิ่งที่ตนเองชำนาญ ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ รวบรวมเบาะแส ตั้งสมมติฐาน พิสูจน์อย่างรอบคอบ คลี่คลายปริศนาไปทีละจุด จนกระทั่งค้นพบความจริงของคดี แสงเทียนวูบวาบสะท้อนสีหน้างงงวยของสีผิงจือ สีซินเหนียนขมวดคิ้วครุ่นคิด สีชีอันกล่าวอย่างคล่องแคล่วต่อไปว่า สิ่งที่พวกเราต้องขบคิด ไม่ใช่ว่าจะเล่นงานโจลี่ยังไง แต่เป็นการจับตาดูโจลี่ รวบรวมข้อมูล นำเข้ามาประมวลเข้าด้วยกัน จากนั้นจึงเริ่มวางแผน วิเคราะห์ขั้นตอนอย่างรอบคอบ เพื่อดูความเป็นไปได้ของแผนการ บอกกล่าวอย่างชัดเจน หลักการครบถ้วน สีซินเหนียนไม่มีสิ่งใดจะกล่าว ยอมรับในใจว่าสิ่งที่พี่ใหญ่กล่าวมานั้นถูกต้อง ที่แท้หนิงเอียนก็เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดพึ่งพาได้ สีผิงจือรู้สึกปลาบปลื้ม ที่ผ่านมาเขายังกังวลว่าหลานชายมีนิสัยเถรตรงดื้อรั้น วันหน้าอาจจะต้องเสียเปรียบ แต่เห็นทั้งสองคนไม่มีข้อโต้แย้ง สวีชีอันจึงกล่าวต่อว่า ฉือจิ้ว เจ้าเป็นจีเหริน ลองหาทางใกล้ชิดกับเหล่าบัณฑิตเพื่อหาข่าวจากวงการขุนนาง รวบรวมข้อมูลของโจวลี่ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ก็อย่าให้ตกหล่น ท่านอารอง จวนสกุลโจวอยู่ในตัวเมือง หน่วยองครักษ์ดาบรับผิดชอบลาดตระเวนยามวิกาล ท่านรับผิดชอบสังเกตความเคลื่อนไหวจวนสกุลโจว อย่าได้ทำด้วยตนเอง หาคนที่ท่านไว้วางใจได้คอยจับตาแทน ในแต่ละวันโจวลี่ไปยังสถานที่ใด กระทำสิ่งใด พบเจอผู้ใด ข้าล้วนต้องการทราบ สองบิดาบุตรพยักหน้า จู่ๆก็นึกบางอย่างได้ จึงจับจ้องไปยังสวีชีอัน แล้วเจ้าเล่า สวีชีอันยิ้มอย่างมีเลศนัย ข้าจะวางทางถอยไว้ให้จวนสกุลสวี ฉือจิ้วไว้ค่อยหารือรายละเอียดในภายหลัง ข้ายังต้องการสอบถามเรื่องราวบางอย่างจากเจ้า คืนนี้ข้าจะพักที่ห้องของเจ้า ติ๋ง ติ๋ง เสียงน้ำรั่วหยดลงในห้องที่เงียบสงัด พี่ใหญ่ หลับหรือยัง ยัง อ้อ พี่ใหญ่ หลับหรือยัง ยัง อ้อ พี่ใหญ่ ท่านทิ่มถูกข้าแล้ว สวีชีอันสะดุ้งเฮือก จากนั้นได้ยินสวีซินเหนียนกล่าวว่า ดึงศอกของเจ้ากลับไป อ้อ อ้อ ตามมาด้วยความเงียบ ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของกันและกัน สวีชีอันพลันเอ่ยถามขึ้น ว่า เจ้านอนไม่หลับหรือ สวีซินเหนียนรับคำดังอืม กล่าวว่า ไม่คุ้นเคยสักเท่าใด ข้าก็เช่นกัน สวีชีอันกล่าวอย่างทอดถอนว่า พวกเราไม่ได้นอนร่วมเตียงกันมานานเท่าใดแล้ว สวีซินเหนียนครุ่นคิดครู่หนึ่ง ตอบว่า หลังจากอายุ10 ปี ตั้งแต่ท่านฝึกยุทธ ค่าใช้จ่ายปีละ100 ตำลึง ความสัมพันธ์กับท่านแม่ก็เริ่มแย่ลง พวกเราจึงห่างเหินไปด้วย ข้ายังนึกว่าเจ้าจะกล่าวอย่างยโสว่า พวกเราไม่เคยนอนร่วมเตียงกันมาก่อนซะอีก ยามนี้พวกเรายังสามารถนอนด้วยกัน แต่กับน้องหลิงเยี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ในสมองปรากฏภาพความทรงจำในวัยเยาว์ของเจ้าของร่าง สวีชีอันจึงกล่าวอย่างทอดถอนว่า อันที่จริงไม่อาจโทษท่านอาหญิง หน่วยองครักษ์ดาบไม่ได้มีผลประโยชน์ใดให้ฉกฉวยมากนัก ท่านอารองทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงาน เบี้ยหวัดแต่ละปีเพียง200กว่าตำลึง ครึ่งหนึ่งหมดไปเพื่อเลี้ยงดูข้า อีกครึ่งหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายของพวกเจ้า ย่อมเป็นเรื่องยากที่ท่านอาหญิงจะไม่ตัดพ้อ สีซินเหนียนกลับเปลี่ยนหัวข้อสนทนากล่าวว่า วิกฤตครั้งนี้หากผ่านไปไม่ได้ สกุลสวีคงจบสิ้นอย่างแท้จริง หากล้มรองเจ้ากรมโจวไม่ได้ หลังจบการตรวจสอบขุนนาง ก็คือเวลาที่สกุลสวีจะประสบเภทภัยแล้ว ข้าจัดเตรียมทางถอยไว้ หลังจากตรวจสอบขุนนางแล้ว อย่างมาก พวกเราก็อพยพออกจากเมืองหลวง ข้ากับท่านอารองมีฝีมือติดตัว ไปอยู่ที่ใดก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเอาชีวิตรอด สีชีอันกล่าวต่ออย่างเสียดายว่า เสียดายแต่น้องรอง พากเพียรท่องตำรามา10 ปี จึงสามารถสอบเป็นจีเหริน สีซินเหนียนส่งเสียงดังเฮ้อ กล่าวว่า ลาภยศสรรเสริญเป็นเพียงหมอกควันผ่านตา ข้าเป็นบัณฑิต ศึกษาคัมภีร์ของปราชญ์เมธี ฝึกฝนในวิถีของนักปราชญ์ ไหนเลยสนใจลาภยศเหล่านี้ สีชีอันกล่าวอย่างชื่นชมว่า หากฟ้าไม่ให้กำเนิดข้าสีซินเหนียน ต้าเฟิงจะมืดมนอันธการไปชั่วนิรันดร์ เรือน้อยแห่งมิตรภาพพลันล่มลง สีซินเหนียนหายใจกระชั้นถี่ พลิกตัวม้วนผ้าห่ม แสร้งหลับไม่กล่าววาจาอีก ฉือจิ้ว เจ้าแบ่งผ้าห่มให้ข้าบ้าง อากาศเหน็บหนาวเช่นนี้ ต่อให้พี่ใหญ่อยู่ในระดับฝึกกายธาตุ ยังคงยากทนทานรับได้ สีซินเหนียนม้วนตัวกระชับผ้าห่มไม่สนใจเขา ในห้องของสวีหลิงเยี่ย ถ่านไฟที่ลุกโชนในราตรีที่ผ่านมาดับมอดแล้ว ในห้องเต็มไปด้วยอากาศเสียจนอึดอัด ร่องหน้าต่างที่เปิดไว้เล็กน้อย รับอากาศบริสุทธิ์เข้ามา ใบหน้างดงามนวลเนียนของสวีหลิงเยี่ย ขนตากระเพื่อมเบาๆ ลืมตาขึ้น เหม่อมองผ้าม่านเหนือเตียงครู่หนึ่ง ในตาเหม่อลอยเริ่มมีชีวิตชีวา ประคองตัวลุกขึ้นนั่ง นางยืดตัวบิดขี้เกียจ ผ้าห่มหนาลื่นหล่น เหลือเพียงชุดสีขาวบางเบาห่อหุ้มเรือนร่างอรชรไว้ ลำคอขาวระหงเป็นเส้นโค้งเว้างดงาม เส้นผมยุ่งเหยิงเล็กน้อย ปิดปรางแก้มปราณีต สวีหลิงเยี่ยยกมือขาวเนียนราวก้านต้นหอมขึ้นมาปิดปากแดงน้อยๆ อ้าปากหาวเบาๆ หญิงรับใช้นอนอยู่หน้าเตียงสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นมาสวมเสื้อผ้าชั้นนอก ในห้องอากาศอึดอัด เปิดหน้าต่างเถอะ ดรุณีน้อยขยี้ตาเอ่ยสั่งขึ้น หญิงรับใช้วิ่งไปเปิดหน้าต่างทันที สวีหลิงเยี่ยเปิดม่านลงจากเตียง เดินไปที่ริมหน้าต่าง สูดอากาศเย็นจากลานบ้าน คุณหนูใหญ่ของนายทหารย่อมไม่ใช่สตรีเปราะบาง ในอดีตยามที่สวีผิงจือสอนสวีชีอันฝึกฝนร่างกาย มักจะพาสวีซินเหนียนกับสวีหลิงเยี่ยไปด้วย พี่น้องทั้งสองคนต่างเคยฝึกพื้นฐาน มีร่างกายที่แข็งแรง แต่เมื่อเริ่มเติบใหญ่ อาหญิงก็ไม่ยอมให้บุตรชายกับบุตรีไปฝึกกับหลานชายตัวเคราะห์ร้ายอีก ถึงยังไงสวีผิงจือก็ตัดสินใจแล้วว่าจะให้หลานชายฝึกยุทธ บุตรชายศึกษาตำรา ให้นักศึกษาไปฝึกยุทธถือว่าไม่กระทำในสิ่งอันควร บุตรียิ่งไม่อาจฝึกยุทธ มิเช่นนั้นหากมีแผลเป็นที่รังเกียจ วันหน้าจะออกเรือนยังไง สวีหลิงเยี่ยกำลังเสพสุขกับอากาศบริสุทธิ์ พลันเห็นเงาคนผู้หนึ่งเดินผ่าน คนผู้นั้นสวมชุดมือปราบสีดำ ปกและแขนเสื้อกุ้นขอบด้วยผ้าสีแดง สองพี่น้องสบตากันผ่านม่านหน้าต่าง สวีชีอันเผยรอยยิ้มบุรุษอบอุ่น สวีหลิงเยี่ยพลันร้องเสียงแหลม โครม หน้าต่างพลันปิดลง น้องสาวเติบใหญ่แล้ว สวีชีอันคิดปลอบใจตนเอง แม้เขาจะไม่ได้เลี้ยงดูนางจนเติบใหญ่ แต่ก็เห็นนางมาตั้งแต่เล็กจนโต นึกถึงครั้งที่นางยังเป็นทารก ทว่าเมื่อครู่นางก็สวมใส่เสื้อผ้าอยู่ ไม่มีความจำเป็นต้องแตกตื่นถึงเพียงนี้ ภายในห้อง สวีหลิงเยี่ยนั่งกองกับพื้น หูและใบหน้าแดงก่ำ หญิงรับใช้บ่นว่า คุณหนู ท่านต้องแก้ความเคยชินนี้สักที ควรอาบน้ำหวีผมให้เรียบร้อยก่อนจะเปิดหน้าต่าง เป็นยังไง ถูกคุณชายใหญ่เห็นเข้าแล้ว เคราะห์ดีที่เป็นพี่น้องกัน หากถูกคนนอกเห็นเข้า ท่านจะทำยังไง ยังจะพูดอีก สวีหลิงเยี่ยอับอายจนกลายเป็นโทสะ ในอดีตสวีซินเหนียนจะไม่เดินผ่านทางนี้ ห้องนอนของท่านพ่อท่านแม่ก็ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ ฉะนั้นแม้จะเปิดหน้าต่างทันทีที่ตื่นก็ยังปลอดภัย เหตุใดพี่ใหญ่ถึงอยู่ที่เรือนชั้นใน สวีหลิงเยี่ยหวีผมอยู่หน้าคันฉ่อง ในสมองเต็มไปด้วยความสงสัย หญิงรับใช้ที่ยืนอยู่ด้านข้าง ช่วยหวีผมแต่งกาย ช่วยเลือกเครื่องประดับในกล่อง กล่าวตัดพ้อว่า คุณหนู ท่านไม่มีปิ่นงามๆเลย สวีหลิงเยี่ยทอดถอนใจ ไม่ได้กล่าวตอบ ครอบครัวประสบเภทภัยใหญ่ เงินสะสมถูกใช้ไปจนหมดสิ้น ค่าใช้จ่ายของคนในบ้าน รวมถึงคนรับใช้ 17-18 คน ไม่ใช่เงินน้อยๆ ไหนเลยยังมีเงินสำหรับเครื่องประดับ ปิ่นของร้านเป่าชี่เซวียนงดงามนัก เมื่อวานข้าเข้าไปดู รู้สึกไม่อยากออกจากร้านมาเลย หากปักอยู่บนเส้นผมแพรไหมของคุณหนู จะต้องงามเฉิดฉายอย่างแน่นอน งามเฉิดฉาย สวีหลิงเยี่ยบังเกิดความปรารถนาขึ้นแวบหนึ่ง แต่ก็สะกดไว้อย่างรวดเร็ว หญิงรับใช้ยังคงกล่าวต่อไปว่า แต่ราคาแพงยิ่งนัก ปิ่นแท่งละ10 ตำลึง เว้นแต่สามารถไขปริศนาอักษรของทางร้านได้ เถ้าแก่จึงจะยอมลดราคาให้ สวีหลิงเยี่ยฟังด้วยจิตใจเหม่อลอย พลันเอ่ยถามว่า หลันเอ๋อ เจ้าว่าระยะนี้พี่ใหญ่เปลี่ยนไปมากหรือไม่ หญิงรับใช้หลันเอ๋ออึ้งไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มหน้าบานกล่าวว่า คุณชายใหญ่อ่อนโยนขึ้น อารมณ์ขันมากขึ้น ทั้งยังมีความสามารถมากกว่าเดิม เมื่อก่อนคุณชายใหญ่มักทำหน้าบึ้งตึง ไม่ดีกับคุณหนูเล็กกับคุณชายรองสักเท่าใด มีเพียงยามสนทนากับนายท่านเท่านั้นจึงมีรอยยิ้มให้เห็น สีหลิงเยี่ยคล้ายพึงพอใจกับคำตอบของหญิงรับใช้ ใบหน้ารูปไข่งดงามยิ้มแล้วกล่าวว่า นั่นไม่ใช่ความผิดของเขา ที่ผ่านมาท่านแม่ไม่ชอบเขาสักเท่าใด สีหลิงเยี่ยชอบความรู้สึกที่พี่น้องมีความสัมพันธ์อบอุ่นขึ้น ทำให้รู้สึกราวกับได้อาบไล้ลมวสันต์ จิตใจเบิกบาน ในอดีตพี่ใหญ่ไม่ค่อยใกล้ชิดกับผู้ใด ไม่มีอารมณ์ขัน แต่บัดนี้เขาเป็นคนที่น่าสนใจ กล่าววาจาก็น่าฟังอย่างยิ่ง สุยชีอันมาถึงหน้าห้องของสุยหลิงอิน นางยังไม่ถึงวัยที่ต้องระวังเรื่องบุรุษสตรี สีชีอันจึงเข้าไปโดยไม่ได้เคาะประตู เห็นนางนั่งยองกับพื้น มือน้อยๆถือแปรงขนสุกร ปั้นหน้าเคร่งขรึม แปรงฟันอย่างจริงจัง ราวกับเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งประการหนึ่ง หญิงรับใช้ในห้องหนังสือกำลังจัดที่นอน หม้อใหญ่ เหตุใดจึงแปรงเอง สีชีอันเอ่ยถาม สายตาเหลือบมองหญิงรับใช้ ท่านพ่อกล่าวว่า ลูกผู้ชายพึงยืนหยัดเข้มแข็ง จึงจะฝึกยุทธได้ดี เจ้ารู้หรือไม่ว่าตนเองเป็นเด็กผู้หญิง สีชีอันกล่าวอย่างครุ่นคิด ข้ารู้ เจ้าตัวน้อยเอียงคอ ใบหน้ายังคงบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ไม่ไม่ เจ้าไม่รู้ สีชีอันกล่าวว่า เช่นนั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายต่างกันยังไง พี่ใหญ่ข้าไม่รู้ เจ้าตัวน้อยตอบตามตรง ก่อนจะเอ่ยถามต่อไปว่า แล้วต่างกันยังไง นี่เกี่ยวข้องกับวิชาสรีรวิทยา หากอธิบายโดยละเอียดคงยืดยาว หลิงอินก็ไม่แน่ว่าจะฟังเข้าใจ สีชีอันอาศัยการศึกษาขั้นพื้นฐาน9 ปีในชาติก่อน กับความรู้ส่วนตัว สรุปเป็นคำที่ทำให้ผู้คนต่างสามารถเข้าใจได้ กล่าวโดยง่ายก็คือ เด็กผู้ชาย ซุกซน เด็กผู้หญิงขี้แย สวีหลิงอินพลันเข้าใจในบัดดล กล่าวอย่างยินดีว่า มิน่า ท่านแม่มักบอกว่าข้าเป็นตัวก่อกวน นางวิ่งวนไปมาในห้อง กล่าวด้วยความยินดีว่า ข้าคือตัวก่อกวน ข้าคือตัวก่อกวน สวีชีอันปิดประตูเบาๆ ตัดสินใจว่าเช้านี้จะไม่รับประทานอาหารที่บ้าน